หมูผัดขิงค่ะ หมูผัดขิงยั่วๆค่ะทุกคนค่ะ หมูผัด หมูผัดขิงนะคะ ยั่วๆค่ะ เช้านี้นะคะทำหมูผัดขิงใส่บาตร ทำหมูผัดขิงใส่บาตรนะคะทุกคน มาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อ สูตรเข้มข้นนะคะ แต่ไม่มีเหล้าจีนนะ เพราะว่า ไม่รู้จะไปหาซื้อที่ไหนเพราะมันแพงมากนะ เหล้าจีนนี่แพงมากนะคะทุกคน ยั่วๆจ้า แซ่บๆจ้า แซ่บๆเลยจ้า แซ่บ ที่หั่นผักไว้เมื่อคืนด้วยนี่โอเคนะคะทุกคน หมูผัดขิงค่ะ หมูผัดขิงยั่วๆค่ะทุกคนค่ะ หมูผัด หมูผัดขิงนะคะยั่วๆค่ะ เช้านี้นะคะทำหมูผัดขิงใส่บาตร ทำหมูผัดขิงใส่บาตรนะคะทุกคน มาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อ สูตรเข้มข้นนะคะ แต่ไม่มีเหล้าจีนนะ เพราะว่า ไม่รู้จะไปหาซื้อที่ไหนเพราะมันแพงมากนะ เหล้าจีนนี่แพงมากนะคะทุกคน ยั่วๆจ้า แซ่บๆจ้า แซ่บๆเลยจ้า แซ่บ ที่หั่นผักไว้เมื่อคืนด้วยนี่โอเคนะคะทุกคน หมูผัดขิงค่ะ หมูผัดขิงยั่วๆค่ะทุกคนค่ะ หมูผัด หมูผัดขิงนะคะยั่วๆค่ะ เช้านี้นะคะทำหมูผัดขิงใส่บาตร ทำหมูผัดขิงใส่บาตรนะคะทุกคน มาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อ สูตรเข้มข้นนะคะแต่ไม่มีเหล้าจีนนะ เพราะว่า ไม่รู้จะไปหาซื้อที่ไหนเพราะมันแพงมากเลย เหล้าจีนนี่แพงมากนะคะทุกคน ยั่วๆจ้า แซ่บๆจ้า แซ่บๆเลยจ้า แซ่บ ที่หั่นผักไว้เมื่อคืนด้วย โอเคนะคะทุกคน หมูผัดขิงค่ะหมูผัดขิงยั่วๆค่ะทุกคนค่ะหมูผัด หมูผัดขิงนะคะยั่วๆค่ะ เช้านี้นะคะทำหมูผัดขิงใส่บาตร ทำหมูผัดขิงใส่บาตรนะคะทุกคน มาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อ สูตรเข้มข้นนะคะแต่ไม่มีเหล้าจีนนะ เพราะว่า ไม่รู้จะไปหาซื้อที่ไหนเพราะมันแพงมากเลย เหล้าจีนนี่แพงมากนะคะทุกคน ยั่วๆจ้า แซ่บๆจ้า แซ่บๆเลยจ้า แซ่บ ที่หั่นผักไว้เมื่อคืนด้วยโอเคนะคะทุกคน หมูผัดขิงค่ะหมูผัดขิงยั่วๆค่ะทุกคนค่ะหมูผัด หมูผัดขิงนะคะยั่วๆค่ะ เช้านี้นะคะทำหมูผัดขิงใส่บาตร ทำหมูผัดขิงใส่บาตรนะคะทุกคน มาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อ สูตรเข้มข้นนะคะแต่ไม่มีเหล้าจีนนะ เพราะว่า ไม่รู้จะไปหาซื้อที่ไหนเพราะมันแพงมากเลย เหล้าจีนนี่แพงมากนะคะทุกคน ยั่วๆจ้า แซ่บๆจ้า แซ่บๆเลยจ้า แซ่บ ที่หั่นผักไว้เมื่อคืนด้วย โอเคนะคะทุกคน หมูผัดขิงค่ะ หมูผัดขิงยั่วๆค่ะทุกคนค่ะ หมูผัด หมูผัดขิงนะคะ ยั่วๆค่ะ เช้านี้นะคะ ทำหมูผัดขิงใส่บาตร ทำหมูผัดขิงใส่บาตรนะคะทุกคน มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ สูตรเข้มข้นนะคะ แต่ไม่มีเหล้าจีนนะ เพราะว่าไม่รู้จะไปหาซื้อที่ไหนเพราะมันแพงมากนะ เหล้าจีนนี่แพงมากนะคะทุกคน ยั่วๆจ้า แซ่บๆจ้า แซ่บๆเลยจ้า แซ่บๆ ที่หั่นผักไว้เมื่อคืนด้วยนี่ โอเคนะคะทุกคน